เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่น่าจับตามองกันเลยทีเดียวครับในช่วงนี้ นั่นก็คือเรื่องของบริษัทต่างชาติยักษ์ใหญ่หลายเจ้านั้นก็เริ่มทยอยเก็บกระเป๋าออกจากจีนกันแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็น Apple Tesla Coca-Cola หรือแม้แต่ Microsoft ซึ่งเรื่องนี้ครับมันก็ทำให้หลายคนกังวลว่าถ้าแบรนด์ดังๆหายไปหมด สินค้าในจีนเองก็อาจจะขึ้นราคาพรวดพราดกันเลยทีเดียว อย่างน้อยๆก็คง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ล่าสุด ADM ซึ่งเป็นหนึ่งในสี่ผู้ค้าธัญพืชรายใหญ่ของโลกจากอเมริกา ก็มีแผนครับที่จะหยุดธุรกิจในจีนเหมือนกัน ข่าวนี้ครับมันก็ทำเอาหลายคนใจหายใจคว่ำเลยทีเดียว เพราะว่าถ้าเกิดมองไปข้างหน้าแล้วอุตสาหกรรมมันก็ดูจะไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ แถมยังมองไม่เห็นทางเลยว่าจะดีขึ้นในเร็ววันอีกด้วย เรื่องทั้งหมดนี้มันก็เริ่มต้นขึ้นจากสงครามการค้าระหว่างจีนกับอเมริกาครับที่นับวันนั้นมันจะยิ่งดุเดือดขึ้นเรื่อยๆ ผลกระทบของมันนั้นก็ค่อยๆแสดงออกมาให้เห็นแล้วล่ะครับ โดยเฉพาะในเรื่องที่ทุนต่างชาติเองกำลังไหลออกนอกจีนอย่างต่อเนื่อง บริษัทใหญ่ๆที่ทำธุรกิจในจีนมาหลายสิบปี พอถึงจุดหนึ่งพวกเขาก็ตัดสินใจไปแบบดื้อๆเลย ทำให้ตอนนี้ครับตลาดจีนเองก็ดูเหมือนจะหดตัวลงไปแล้ว ทุนต่างชาติก็ถอนตัวออก การบริโภคในประเทศก็ดูซบเซาลงไป การส่งออกก็ไม่สู้ดีนัก และนี่ครับมันก็อาจจะเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นครับ ถ้าเกิดว่าบริษัทต่างชาติทยอยออกไปหมดจริงๆแล้วแล้วก็ ผลกระทบที่ตามมานั้น มันก็อาจจะหนักหนาสาหัสเกินกว่าที่เราจะคิดได้เลยล่ะครับ พอสงครามการค้ามันแรงขึ้น บริษัทต่างชาติหลายแห่งก็เริ่มเจอแรงกดดันในเรื่องต้นทุนจากภาษีที่อเมริกาตั้งกำแพงไว้กับสินค้าที่ผลิตในจีน ทำให้บริษัทเหล่านี้ครับก็เริ่มถอนทัพออกจากจีนกันมากขึ้นเรื่อยๆ อย่างในวันที่ ห้า พฤษภาคมครับ Mattel เจ้าของตุ๊กตาบาร์บี้กับเกมยูโน่นั้นก็ออกมาประกาศเลยครับว่าเศรษฐกิจโลกนั้นมันไม่แน่นอนแล้ว แถมยังมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องนโยบายภาษีของอเมริกากับสินค้าที่มาจากจีนอีกทำให้บริษัทนั้นนะครับคาดการผลประกอบการทั้งปีไม่ถูกเลย โดยเฉพาะยอดขายในช่วงปลายปีที่เป็นเทศกาลวันหยุด และด้วยเหตุนี้นะครับ Mattel น่ะก็เลยต้องระงับการคาดการผลประกอบการ แล้วก็รีบเร่งรับย้ายฐานการผลิตออกจากประเทศจีนอย่างเร็วที่สุดเลยทีเดียว ตลาดของเล่นในสหรัฐครับที่มีมูลค่ากว่า สี่หมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐก็กำลังโดนผลกระทบจากสงครามการค้าแบบเต็มๆครับของเล่นที่ผลิตในจีนตอนนี้ก็เจอกำแพงภาษีสูงขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ในด้านของคุณอีลอนไครครับ ซี อี โอ ของ Mattel นั้นก็บอกเลยครับว่าการลดการพึ่งพาจีนนั้นน่ะมันก็เป็นหนึ่งในกลยุทธ์ของบริษัทตอนนี้ ส่วนเรื่องการปรับราคาสินค้านั้นก็จะเป็นเรื่องที่รองลงมานั่นเองครับ เดิมทีแล้ว Mattel น่ะก็คาดว่ายอดขายสุทธิจะโตประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ในปีนั้น โดยพวกเขาก็ได้คิดรวมเรื่องภาษีที่อเมริกาเก็บจากจีน เม็กซิโก และแคนาดาเมื่อเดือนกุมภาเข้าไปแล้ว แต่ยังไม่ได้รวมภาษีใหม่ที่เพิ่งจะเกิดขึ้นกับจีนไปเมื่อเดือนเมษา อย่างไรก็ตามครับ ผลประกอบการไตรมาสแรกของบริษัทนั้นก็ไม่ได้โดนผลกระทบจากภาษีเท่าไหร่ รายได้เองก็เพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ เป็น แปดร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งสูงกว่าที่คาดไว้ด้วยซ้ำครับ แต่เพราะว่ายอดขายกับค่าใช้จ่ายในการบริหารมันเพิ่มขึ้น ก็เลยทำให้ขาดทุนสุทธิเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐจากปีก่อน ที่ขาดทุน ยี่สิบแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐนั่นเอง ข้อมูลจากสมาคมของเล่นนะครับก็บอกว่าปัจจุบันโรงงานในจีนนั้นผลิตของเล่นประมาณ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ขายในอเมริกาเลยนะครับ ในด้านของคุณไอแซคลาเลียนครับ ซี อี โอ ของ เอ็ม จี เอ Entertainment ที่ผลิตของเล่นอย่างตุ๊กตา Plus กับ แอล โอ แอล Surprise ครับก็บอกว่าบริษัทก็กำลังพยายามจะย้ายการผลิต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปที่อินเดีย เวียดนาม แล้วก็อินโดนีเซีย ภายใน หก เดือนข้างหน้านี้ครับซึ่งทำให้สัดส่วนการผลิตในประเทศเหล่านั้นเพิ่มขึ้นจาก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณลาเรียนนะครับก็บอกว่า เอ็ม จี เอ อาจจะต้องขึ้นราคาสินค้าขายส่งสำหรับสินค้าที่ผลิตในจีน เพื่อผลักดันภาระต้นทุนภาษีที่เพิ่มขึ้นให้กับผู้ค้าปลีก ไม่งั้นแล้วก็กำไรที่น้อยอยู่แล้วนะมันก็จะยิ่งน้อยลงไปอีกนั่นเองครับในด้านของผู้ผลิตของเล่นอีกเจ้าอย่าง Lego กรุ๊ปครับจากเดนมาร์กก็กำลังเน้นสร้างเครือข่ายการผลิตสินค้าแล้วก็กระจายสินค้าในระดับภูมิภาค เมื่อวันที่ เก้า เมษายน Lego ก็ประกาศเปิดโรงงานใหม่ที่จังหวัดบิ้นเฉียง ประเทศเวียดนาม ซึ่งลงทุนไปกว่า หนึ่งจุดสาม พันล้านดอลลาร์สหรัฐครับ โรงงานใหม่ในเวียดนามนี้ก็จะผลิตสินค้าป้อนให้กับประเทศในกลุ่มเอเชียแปซิฟิกอย่างญี่ปุ่นกับอินเดีย ซึ่งเมื่อก่อน Lego ต้องส่งออกสินค้าจากโรงงานในประเทศจีนไปให้ครับ ส่วนตลาดที่ใหญ่ที่สุดของ Lego อย่างอเมริกา ตอนนี้น่ะก็ยังคงต้องขนส่งสินค้าจากเม็กซิโกไปก่อนครับ แต่ Lego น่ะก็กำลังลงทุนกว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ เพื่อที่จะสร้างโรงงานในรัฐเวอร์จิเนีย แล้วก็คาดว่าจะเปิดในปี สองพันยี่สิบเจ็ด นี่เองครับ ซึ่งจะเป็นโรงงานแห่งที่ เจ็ด ของ Lego ทั่วโลกเลยครับ ภาษีศุลกากรที่สูงของอเมริกานั้น มันก็กระทบกับสินค้าจีนหลายอย่างเลยทีเดียวครับ ทั้งของเล่นแล้วก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ และเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนก็มีรายงานออกมาว่า Apple กำลังเร่งย้ายสายการผลิตออกจากจีนเหมือนกันครับ Financial Times ก็รายงานว่า ถึงแม้ว่าจีนน่ะจะยังคงเป็นฐานการผลิตหลักของ Apple อยู่ แต่ความตึงเครียดจากสงครามการค้า มันก็ทำให้ Apple ครับ ต้องรีบกระจายความเสี่ยงด้านห่วงโซ่อุปทาน แหล่งข่าวครับก็บอกว่า Apple อ่ะวางแผนว่าจะย้ายการประกอบ iPhone ทั้งหมดสำหรับตลาดสหรัฐไปที่อินเดียภายในปีหน้าเลย ซึ่งเป้าหมายก็คือการย้ายการผลิต iPhone จำนวน หกสิบ ล้านเครื่องที่ขายในสหรัฐต่อปีออกจากจีนทั้งหมด บริษัทวิจัยการตลาดอย่าง ไอ ดี ซี ก็คาดการณ์นะครับว่า Apple อ่ะจะส่ง iPhone ทั่วโลก สองร้อยสามสิบสอง ล้านเครื่องในปี สอง พันยี่สิบสี่ โดยประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั้นจะส่งไปขายที่อเมริกา การที่ Apple ครับย้ายฐานการผลิตเร็วกว่า แล้วก็มากกว่าที่คาดไว้แบบนี้เนี่ยมันก็เป็นสัญญาณบอกว่า Apple มั่นใจในระบบการผลิตของอินเดียมากขึ้น แล้วก็พยายามจะลดการพึ่งพาจีนลงเรื่อยๆครับ ในด้านของคุณแดเนียล นิวแมน ซี อี โอ ของ Forum Group นะครับ บริษัทวิจัยอุตสาหกรรมเทคโนโลยีนั้นก็บอกว่านี่จะเป็นก้าวสำคัญสำหรับ Apple ที่จะรักษาการเติบโตต่อไปได้ เรากำลังเห็นบริษัทที่มีทรัพยากรเหล่านี้ครับ เคลื่อนไหวเร็วมาก เพื่อที่จะจัดการกับความเสี่ยงในด้านภาษี Apple เองพวกเขาก็เริ่มปรับเปลี่ยนห่วงโซ่อุปทานมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วครับ สาเหตุน่ะก็มาจากมาตรการล็อกดาวน์ที่เข้มงวดหลังการระบาดของโควิด สิบเก้า ในจีน ตอนนั้นโรงงาน Foxconn ที่เจิงโจวก็ต้องหยุดการผลิตไปเลยครับ ทำให้การผลิต iPhone ลดฮวบฮาบลงไปเลย แถมภาษีตอบโต้กันไปมาระหว่างรัฐบาลทรัมป์กับจีนนั้นมันก็ยิ่งเร่งให้ Apple ต้องรีบย้ายฐานการผลิตให้เร็วขึ้นไปอีกครับ แหล่งข่าวที่ใกล้ชิดกับห่วงโซ่อุปทานของ Apple ในจีนก็บอกว่าทางการจีนเองนะครับก็พยายามจะชะลอการย้ายสายการผลิต iPhone ไปทางอินเดียของ Apple เหมือนกันครับ รัฐบาลท้องถิ่นของจีนนั้นก็ถึงกับไปคุยกับพันธมิตรในห่วงโซ่อุปทานของ Apple เพื่อเตือนไม่ให้พวกเขาครับลดตำแหน่งงานในท้องถิ่นลง มีคนวงในหลายคนครับที่รู้เรื่องการผลิต iPhone นั้นก็บอกว่าหลายครั้งเลยครับที่จีนน่ะจงใจจะชะลอหรือถึงขั้นบล็อกการขนส่งอุปกรณ์การผลิต iPhone ไปยังอินเดียโดยไม่มีการแจ้งล่วงหน้า แต่ Apple น่ะก็เริ่มกระตุ้นแล้วครับให้ซัพพลายเออร์อุปกรณ์บางรายของจีนไปตั้งโรงงานในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แทน นอกจากนี้ครับซัพพลายเออร์อุปกรณ์ iPhone สองรายยังบอกอีกด้วยครับว่า Apple น่ะอาจจะหันไปซื้ออุปกรณ์ที่ผลิตโดยผู้ผลิตในญี่ปุ่นเกาหลีใต้ แล้วก็ไต้หวันแทนครับ ถึงแม้ว่าอุปกรณ์เหล่านั้นน่ะมันจะแพงกว่าของจีนก็ตาม แต่อาจจะต้องใช้เวลาทดสอบ แล้วก็รองรับนานถึงหนึ่งปี เพื่อที่จะให้ได้มาตรฐานของ Apple นั่นเองครับ แหล่งข่าวคนนี้นะครับยังบอกอีกครับว่าพันธมิตรของ Apple ในอินเดียก็ได้เสนอทางออกอื่นๆครับ ในบางกรณีด้วยนะครับ อย่างเช่น การเปลี่ยนงานที่เดิมทีน่ะใช้เครื่องจักรอัตโนมัติมาเป็นการใช้แรงงานคนแทน ศาสตราจารย์ยี่เหวินหยูครับ ผู้เชี่ยวชาญในด้านการระหว่างประเทศศึกษาจาก University of Saint Thomas นะครับก็บอกว่าถ้าพรรคคอมมิวนิสต์จีนยังคงขัดขวางบริษัทสหรัฐไม่ให้ย้ายฐานการผลิตทรัมป์น่ะก็จะยังคงเก็บภาษีศุลกากรจากจีนต่อไปเรื่อยๆ ตอนนี้น่ะทุกคนก็คงเห็นชัดเจนแล้วครับว่าการกดดันทรัมป์น่ะมันไม่ได้ผล มันจะยิ่งทำให้เขาครับกลับมาเก็บภาษีกับฝั่งจีนมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ในด้านของคุณหวงโซเหวินครับ ผู้ช่วยนักวิจัยจากสถาบันกิจการการเมืองและการทหารจีน และแนวคิดการรบสถาบันวิจัยความมั่นคงแห่งชาติไต้หวันนั้นก็เชื่อครับว่าพรรคคอมมิวนิสต์จีนน่ะจะพยายามขัดขวางการย้ายฐาน แต่สุดท้ายก็คงทำไม่สำเร็จหรอกครับ คุณหว่องครับก็บอกว่า พรรคคอมมิวนิสต์จีนน่ะต้องพยายามขัดขวางแน่ๆ เพราะว่ามันไม่เพียงแต่จะกระทบกับเศรษฐกิจ แล้วก็จิตใจจากการสูญเสียอุตสาหกรรมสำคัญของอเมริกาเท่านั้นครับ แต่ยังทำให้เกิดปัญหาการว่างงานในประเทศ ซึ่งก็จะกระทบต่อเสถียรภาพทางสังคมอีกด้วย อย่างไรก็ตามครับ คุณหว่องเองครับเขาก็บอกว่าเขาอ่ะไม่เชื่อครับว่าความพยายามของพรรคคอมมิวนิสต์จีนในการขัดขวางมันจะประสบความสำเร็จ Apple น่ะพวกเขาเป็นบริษัทข้ามชาติ และผลกำไรก็คือเป้าหมายหลัก ดังนั้นครับ Apple อ่ะพวกเขาก็จะหาทางย้ายห่วงโซ่อุปทานออกจากจีน เพื่อหลีกเลี่ยงการเป็นผู้เคราะห์ร้ายในสงครามเศรษฐกิจสหรัฐกับจีนนั่นเองครับ โรงงาน Foxconn ทางตอนใต้ของอินเดียตอนนี้นะครับก็ได้กลายเป็นฐานการผลิตที่ใหญ่ที่สุดของ Apple ในประเทศไปแล้วครับ ส่วน Target Group ก็ได้กลายเป็นซัพพลายเออร์สำคัญของ Apple ผ่านการเข้าซื้อกิจการของ Wistron แล้วก็ Pegatron ในอินเดีย การเปลี่ยนแปลงนี้เองครับมันยังได้รับการสนับสนุนอย่างแข็งขันจากทางรัฐบาลของนายกรัฐมนตรีเรนทาดาโมดีของอินเดียด้วยนะครับ ซึ่งเสนอทั้งเงินอุดหนุนการผลิต แล้วก็สิทธิประโยชน์ทางภาษี เพื่อทำให้อินเดียเป็นศูนย์กลางการผลิตระดับโลก Apple น่ะไม่ใช่บริษัทเทคโนโลยีเจ้าเดียวที่มองตลาดอินเดียนะครับ มีรายงานว่าซัมซุงของเกาหลีใต้ก็กำลังพิจารณาย้ายสายการผลิตสมาร์ทโฟนไปที่อินเดียเหมือนกัน ส่วน Alphabet ครับบริษัทแม่ของ Google ก็กำลังเจรจากับ Foxconn แล้วก็ Dixon Technology เพื่อย้ายกำลังการผลิตสมาร์ทโฟน Pixel ส่วนหนึ่งไปอินเดีย เพราะว่าแรงกดดันด้านภาษีนี่แหละครับ และนอกจาก Apple แล้วนะครับ ผู้ขายชาวจีนจำนวนมากบนแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซของอเมริกาอย่าง Amazon ก็กำลังเตรียมจะขึ้นราคาสินค้าในอเมริกาเหมือนกันครับ บางรายนั้นถึงกับคิดจะย้ายออกไปจากจีนเลย ในด้านของคุณหวังเสงครับ ประธานสมาคมอีคอมเมิร์ซข้ามพรมแดนเซินเจิ้นซึ่งเป็นตัวแทนของผู้ขาย Amazon กว่า สามพัน รายนั้นก็บอกว่ามันไม่ใช่แค่ปัญหาด้านภาษีครับ แต่ว่าโครงสร้างด้านต้นทุนทั้งหมดมันพังไปแล้ว และนี่นะครับเป็นผลกระทบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนกับอุตสาหกรรมอีคอมเมิร์ซข้ามพรมแดนทั้งหมด การจะอยู่รอดได้ในตลาดอเมริกานั้น มันก็เลยกลายเป็นเรื่องยากมากๆ คุณหวังครับก็ชี้ว่าภาษีศุลกากรไม่เพียงแต่จะเพิ่มต้นทุนการผลิตโดยตรงเท่านั้น แต่ยังอาจจะทำให้เกิดความล่าช้าทางศุลกากร แล้วก็ค่าขนส่งที่แพงขึ้นด้วย ผู้ขายบางรายนั้นก็วางแผนจะขึ้นราคาสินค้าในตลาดสหรัฐบางส่วนนะครับ ก็กำลังมองหาตลาดใหม่ๆ อย่างคุณไบรอันมิลเลอร์ครับที่ขายของบน Amazon อยู่ที่เซินเจิ้นมาแล้ว เจ็ด ปีก็บอกว่าสถานการณ์นั้นมันยังคงเป็นแบบนี้ การสั่งของจากจีนไปขายที่อเมริกานั้นมันก็ไม่คุ้มอีกต่อไป เขาก็เชื่อนะครับว่าการผลิตนั้นต้องย้ายไปประเทศเวียดนามหรือเม็กซิโก แล้วในปัจจุบันนะครับผู้ขายบน Amazon น่ะประมาณครึ่งหนึ่งเลย ก็มาจากจีนนะครับ แค่ที่เซินเจิ้นที่เดียวก็มีผู้ขายบน Amazon ที่ลงทะเบียนแล้วกว่า หนึ่งแสนราย ซึ่งก็มียอดขายรวมต่อปี สามสิบห้าจุดสาม พันล้านดอลลาร์สหรัฐครับ ข้อมูลจากสภาแห่งรัฐของจีนนั้นก็บอกนะครับว่าธุรกรรมอีคอมเมิร์ซข้ามพรมแดนในจีนนั้นมีมูลค่ามากถึง สอง องจุดหกสาม ล้านล้านหยวนเลยครับเมื่อปีที่แล้ว คุณหวังซิงครับยังบอกอีกว่าภาษีใหม่เหล่านี้เนี่ยมันจะส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อวิสาหกิจขนาดกลาง แล้วก็ขนาดย่อมจำนวนมากในจีน แล้วก็อัตราการว่างงานนั้นมันก็จะเพิ่มสูงขึ้นเป็นอย่างมากเลยทีเดียว ในบรรดาบริษัทที่กำลังทยอยถอนตัวออกไปนั้นก็มี ADM ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้แปรรูปสินค้าเกษตรกรรม แล้วก็ซัพพลายเออร์ส่วนผสมอาหารรายใหญ่ที่สุดของโลกด้วยครับ ADM นะครับก็จะร่วมกับบังเก้ คากิล แล้วก็หลุยส์เด็กตาครับ ทั้งสี่นะครับก็ถือว่าเป็นสี่บริษัทยักษ์ใหญ่ผู้ค้าธัญพืชของโลกทีเดียวครับ และเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน ADM นั้นก็ได้แจ้งผ่านอีเมลครับว่าในฐานะส่วนหนึ่งของโครงการลดต้นทุนทั่วโลก บริษัทได้เริ่มปิดการดำเนินงานการค้าในประเทศจีน แล้วก็ลดจำนวนพนักงานลง ADM ประกาศครับว่าการดำเนินงานของบริษัทในเครือที่เซี่ยงไฮ้จะค่อยๆยุติลงภายในสิ้นเดือนกันยา แต่การดำเนินงานอื่นๆในเซี่ยงไฮ้นั้นอาจจะไม่ได้รับผลกระทบ แหล่งข่าวภายในนะครับก็บอกว่าการเลิกจ้างครั้งนี้เนี่ยมันก็จะกระทบกับพนักงานประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ คน ทำให้เหลือพนักงานในเซี่ยงไฮ้แค่ประมาณ สิบ คนเท่านั้นครับ แหล่งข่าวก็บอกด้วยครับว่าทีมธุรกิจบริการการเกษตรแล้วก็เมล็ดพืชน้ำมันในจีนนะครับ โดยเฉพาะพื้นฐานแล้วก็คือถูกยุบไปเกือบหมด ซึ่งสองแผนกนี้นะครับก็ถือเป็นธุรกิจที่ใหญ่ที่สุดของ ADM เลยทีเดียว ในด้านศาสตราจารย์เย่เหวยหรูนะครับจากมหาวิทยาลัยโทมัสนั้นก็บอกว่าการที่บริษัทข้ามชาติกำลังแยกตัวออกจากจีนนั้นก็จะส่งผลให้จีนเจอปัญหาอัตราการว่างงานที่เลวร้ายลงไปอีก ถ้าการว่างงานนั้นยังคงเพิ่มสูงขึ้น เหมือนกับที่เราเห็นการไหลออกของการลงทุนจากต่างประเทศในช่วง สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมาครับ มันก็จะสร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงให้กับจีนเลยทีเดียว ท่านยังบอกอีกครับว่าถ้าพรรคคอมมิวนิสต์จีนยังคงเผชิญหน้ากับอเมริกาต่อไป มันก็มีแต่จะสร้างผลเสียกับจีน ทำให้ตลาดต่างประเทศของจีนนั้นหดตัวลงไป แล้วถ้าไม่มีที่ไหนรองรับการผลิตส่วนเกินของจีนได้แล้วแล้วก็โรงงานจำนวนมากก็จะล่มสลาย ล้มละลายลงไป และมันก็จะนำไปสู่ความตื่นตระหนกทางเศรษฐกิจ สิ่งเดียวที่พรรคคอมมิวนิสต์จีนพอจะทำได้เพื่อหลีกเลี่ยงความตื่นตระหนกทางเศรษฐกิจก็คือ การริเริ่มโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่อีกครั้งหนึ่งเพื่อสร้างอุปสงค์ในประเทศผ่านทางรัฐบาล จีนเองนะครับก็ทำแบบนี้มาตั้งแต่ช่วงปฏิรูปแล้วก็เปิดประเทศแล้วครับ แต่ปัญหาก็คือจีนน่ะจะสามารถสร้างอุปสงค์ในประเทศได้อีกมากแค่ไหนเขาก็เปรียบเทียบง่ายๆนะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณนะครับสามารถสร้างบ้านได้แบบไม่จำกัดเลยครับจะกี่หลังก็ได้ แต่ถ้าสร้างมาแล้วน่ะมันขายไม่ได้ คุณจะสร้างมันอีกต่อไปอีกนานแค่ไหนกันครับ ส่วนคุณหวังโซเวนนะครับก็บอกว่าเรื่องนี้น่ะมันจะสร้างความท้าทายทั้งทางเศรษฐกิจและการเมืองให้กับพรรคคอมมิวนิสต์จีน เธอนะครับกล่าวว่า หากพรรคคอมมิวนิสต์จีนกำลังยืนกรานครับที่จะต่อสู้จนถึงที่สุด ไม่เพียงแต่อัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจนั้นมันจะลดลงอย่างมีนัยสำคัญในปีนี้ แต่การว่างงานจำนวนมหาศาลมันจะทำให้ผู้คนไม่กล้าบริโภค ก่อให้เกิดภาวะเงินฝืดในที่สุด ผู้คนก็จะไม่มีทางออกอื่นครับ นอกจากออกมาประท้วงบนท้องถนน ซึ่งมันอาจจะท้าทายการปกครองของระบบคอมมิวนิสต์จีนอย่างมีนัยสำคัญ ตอนนี้ครับ เศรษฐกิจของจีนนั้นก็เต็มไปด้วยช่องโหว่และวิกฤตอสังหาริมทรัพย์มันก็ยังไม่ได้รับการแก้ไข และหากเราครับเพิ่มการว่างงานจำนวนมหาศาลเข้าไปอีก มันก็ไม่มีท่าทีเลยครับว่าพวกเขาน่ะจะสามารถรักษาอัตราการเจริญเติบโต ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ ถึงแม้ว่าสงครามการค้าระหว่างจีนกับอเมริกาครับจะมีสัญญาณว่ามันจะผ่อนคลายลงไปบ้างแล้ว และทรัมป์น่ะก็ดูเหมือนจะพร้อมเจรจากับปักกิ่งเสมอครับ แต่มันก็ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าในฐานะคู่แข่งทางเศรษฐกิจ แล้วก็ทางการทหารที่ใหญ่ที่สุดของอเมริกาปักกิ่งก็ยังคงอาจจะต้องเจอกับการโจมตีที่รุนแรงที่สุดอยู่ดีครับบริษัทการวิจัยอย่าง Digital Times นั้นก็บอกว่าการเปลี่ยนแปลงของอุตสาหกรรมภายใต้แรงกดดันของภาษีศุลกากรที่สูงของอเมริกานั้นมันก็จะมุ่งเน้นไปที่ สาม ด้านหลักๆเลยครับ ก็คือการย้ายออกจากจีน การย้ายเข้าสู่สหรัฐ แล้วก็การที่จีนนั้นผลิตสินค้าเองในประเทศ ในอนาคตตลาดโลกนั้นอาจจะถูกแบ่งออกเป็น สาม ส่วนหลักๆก็คือตลาดอเมริกา ตลาดจีน แล้วก็ตลาดอื่นๆที่ไม่ใช่ตลาดอเมริกาและตลาดจีน ตลาดอเมริกาก็จะเน้นการผลิตในเม็กซิโกและประเทศที่มีรายได้ภาษีต่ำแล้วก็ต้องลดการพึ่งพาจีนให้น้อยที่สุด ส่วนตลาดจีนก็จะเน้นการผลิตในประเทศ ลดการพึ่งพาอเมริกาให้น้อยที่สุดเช่นกันครับ แต่ตลาดอื่นๆนั้นก็จะมีศูนย์กลางอยู่ที่ประเทศผู้ผลิตต้นทุนต่ำนอกอเมริกา แล้วก็ยังคงใช้ประโยชน์จากห่วงโซ่อุปทานของจีน ระบบห่วงโซ่อุปทานทั้งสามนี้ครับ มันก็จะดำเนินงานควบคู่กันไป เพื่อปรับตัวให้เข้ากับกำแพงภาษีของอเมริกา และภาพรวมของโลกที่เปลี่ยนแปลงไป เพราะว่าสงครามการค้านั่นเอง จริงๆแล้วนะครับ แม้กระทั่งก่อนที่ทรัมป์น่ะจะประกาศใช้ภาษีใหม่เมื่อเดือนเมษาครับ การแยกตัวระหว่างจีนกับอเมริกามันก็เริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ โดยทุนต่างชาตินั้นก็เริ่มทยอยออกจากจีนมาพักใหญ่แล้วครับ ระหว่างปี สองพันยี่สิบสาม ถึงปี สองพันยี่สิบสี่ นั้นก็มีบริษัทไฮเทคข้ามชาติอย่างน้อย สิบสอง แห่งที่ถอนตัว หรือลดกำลังการดำเนินการในจีนลงไปแล้วอย่าง Fidelity International ครับก็มีการเลิกจ้างพนักงานไปประมาณ ห้าร้อย คนจากแผนกในจีนภายในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ ส่วนซิโก้ครับก็เลิกจ้างพนักงานกว่า สามร้อย คนที่โรงงานในต้าเหลียนเมื่อเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นการเลิกจ้างระลอกที่สองในปีนั้นเลยล่ะครับ ในด้านของ ไอ บี เอ็ม นั้นก็ปิดแผนกวิจัยแล้วก็พัฒนา อาร์ แอนด์ ดี ในจีนไปเมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ Microsoft นั้นก็เพิ่งจะถอนทีม เอ ไอ ออกจากจีนเมื่อเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ส่วน LinkedIn ครับก็เพิ่งจะปิดแพลตฟอร์มหางานในจีนอย่างเป็นทางการเมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพ พันยี่สิบสาม นอกจากนี้ครับยังมีบริษัทผู้ผลิตข้ามชาติอีกอย่างน้อย สิบเอ็ด แห่งที่ถอนตัวหรือลดการดำเนินการในจีนในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ ตัวอย่างเช่น Volkswagen ครับที่ประกาศเมื่อเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสี่ ว่ามีแผนจะปิดโรงงานกิจการร่วมการค้าในหนานจิงกับ เอส เอ ไอ ซี ภายในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งโรงงานนี้ครับก็ผลิตรถยนต์ Volkswagen Passat แล้วก็โซกดาเป็นหลัก โตโยต้านั้นก็ประกาศเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายนปี สองพันยี่สิบสี่ ครับว่าจะปิดโรงงานฮิโนมอเตอร์ซึ่งเป็นบริษัทในเครือเซี่ยงไฮ้ภายในสิ้นเดือนนั้นครับ Honda ก็มีโรงงานกิจการร่วมการค้าแห่งที่สองในอู่อันที่จะหยุดการผลิตโดยสิ้นเชิงทำให้ต้องเลิกจ้างพนักงานกว่า สองพันห้าร้อย คน และเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ ครับ แบล็คเกสโตนนั้นก็ปิดโรงงานผลิตในเซินหยางอย่างเป็นทางการไปแล้ว เลิกจ้างคนงานกว่า หนึ่งพันสองร้อย คน แล้วก็นิสสันมอโต้ครับก็ได้ปิดโรงงานผลิตในฉางโจวไปเมื่อเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสี่ ในด้านคุณชูหงกวนครับซึ่งเป็นนักวิจัยอาวุโสของนาโบรุแคปิตอลในญี่ปุ่นครับก็วิเคราะห์ว่าบริษัทในสหรัฐญี่ปุ่นแล้วก็ยุโรปจำนวนมากน่ะกำลังลดการพึ่งพาจีนแล้วก็เร่งการถอนตัวออกจากจีนเพราะว่าความเสี่ยงทางภูมิศาสตร์พูดง่ายๆนะครับก็คือภายใต้ภาษีใหม่ของทรัมป์เร็วที่สุดที่ทุนต่างชาติกำลังไหลออกจากจีนนั้นน่ะก็มีแต่จะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆครับอย่างที่ดอกเตอร์หวังบอกไว้นั่นแหละครับว่ามันเป็นเรื่องด่วนสำคัญของพวกเขาที่จะต้องเร่งถอนตัวออกจากจีนอย่างรวดเร็วที่สุดดอกเตอร์หวังครับกล่าวว่า iPhone น่ะต้องดำเนินการอย่างรวดเร็วเพื่อย้ายห่วงโซ่อุปทานออกจากจีนอย่างปลอดภัยมิฉะนั้นแล้วก็ iPhone ที่ผลิตในจีนครับจะเห็นส่วนแบ่งการตลาดในอเมริกาลดลงอย่างมีนัยสำคัญซึ่งมันก็จะส่งผลกระทบรุนแรงต่อรายได้ในอนาคตต้นทุนในการย้ายห่วงโซ่อุปทานนั้นมันก็เทียบไม่ได้เลยกับสิ่งนั้นและนี่ก็เป็นสถานการณ์ที่น่าจับตามองอย่างใกล้ชิดเลยนะครับว่าทิศทางลมทางเศรษฐกิจโลกนั้นน่ะมันจะพัดพาไปทางไหนและผลกระทบต่อจีนรวมถึงประเทศอื่นๆจะเป็นยังไงต่อไป